หลังจากที่น้องเขาชนะเลิศนะครับเขากลับบอกว่ารางวัลที่เขาได้มาเนี่ยอาจจะไม่สำคัญสำหรับเขานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังดีกว่าว่าอะไรที่สำคัญกับเขาที่สุดนะครับกับช่วงนี้ท็อปไทยท็อปทีนช่วงสุดท้ายครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
พูดถึงเรื่องของความเสียใจไปแล้วว่าเออบางทีก็อาจจะแพ้กลับมา ทีนี้พอชนะกลับมาเนี่ยมันก็ก็จะมีเรื่องของเงินรางวัลใช่ไหมคะทราบมาว่าบางส่วนนี่มาเป็นอะไรบางอย่างอยู่ในชมรมเป็นอะไรบ้างเบนเล่าให้ฟัง <laughs> ทำนุ
มาทำนุบำรุง
บำรุงบำรุง
บำรุง
ทำนุบำรุงคุณภาพชีวิตของ
ค่ะ
ก็ถ้าคิดหลักๆก็ประมาณ
สมาชิก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พัฒนาหุ่นปีหน้า
ค่ะ
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินรางวัลตู้กับข้าวตู้เย็น
ค่ะ
คือปรับให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นระหว่างแข่งก็คือถ้าเรามีตู้กับข้าวเก็บของมีตู้เย็นมีไมโครเวฟเราก็สามารถ
อืม ค่ะ
ประหยัดเวลา
ปรุงอาหารประหยัดเวลาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ที่สำคัญเราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นกันซะส่วนใหญ่ด้วยเนาะ
คือจริงๆแล้วก็คือ ถ้าผมจะเปรียบเทียบก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเข้าพัฒนา
ค่ะ
ใช่
หุ่นยนต์เกือบหมดแล้วฮะ
เราเราไม่ไม่แบ่งเงินกัน
เราเคยคุยกันไหมคะว่าในแต่ละครั้งที่เราไปแข่งขันเนี่ยจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการที่เราแข่งขันแต่ละแต่ละครั้งเนี่ยเป้าหมายจริงๆเราคืออะไร
จริงๆแต่ก่อนเราตอนที่เรายังเริ่มทำกันใหม่ๆเนี่ยเราก็มองว่าทุกคนทำก็อยากได้ได้รางวัล
ค่ะ ค่ะ
อยากได้ชัยชนะกลับมา แต่พอพอวันหนึ่งพอเราแพ้บ่อยๆเนี่ยพอเราเจอความพ่ายแพ้เนี่ยมันทำให้เรากลับมาคิดว่าไอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ว่ามันสอนเราให้เราพัฒนาตัวเอง เราจะมองว่าเราอยากทำอะไรมากกว่า เราอยากพัฒนาอะไรมากกว่าไอสิ่งที่พวกผมทำกันน่ะจริงๆแล้ว product ของชมรมชุมนุมเนี่ยมันออกมาเป็นตัวพวกผมมากกว่า ไม่ใช่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นหุ่นยนต์ที่วิ่งอยู่ สิ่งที่พวกผมทำก็คือแค่ทำในสิ่งที่ผมรัก แต่สิ่งที่มันออกมา มันกลับได้รางวัลอะไรเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็เลยมองดูว่ามันยิ่งใหญ่ แล้วก็จะมาเรียกถามหาให้มันไปต่ออะไรเงี้ยครับจริงๆพวกเราก็เหมือนชมรมดนตรีครับที่เหมือนไปประกวดดนตรีและชนะถามว่าวันนึงพวกผมต้องเป็นวงแบนด์ดังระดับโลกไหมก็ไม่จำเป็น
อืม
แต่สิ่งที่พวกผมได้เนี่ยคือพวกผมเป็นนักศึกษาที่สามารถจบไปแล้วทำงานได้เลย
อืม อืม
เห็นงานมาก่อนเห็นอุปกรณ์ก่อนรู้จักการทำงานร่วมกับเพื่อน การประเมินเวลา การดูจัดสรรงบประมาณ จะเป็นเรื่องของการสร้างคนมากกว่าที่จะเป็นตัวหุ่นยนต์อย่างเงี้ยครับแล้วก็บางคนก็บอกว่าพวกผมต้องการชัยชนะอย่างเดียวไม่คิดถึงอย่างอื่น
อืม ค่ะอืม อืม
คือเราไม่ไม่ได้มองว่าเราต้องชนะแล้ว เราเรามองว่าเราได้อะไรจากการทำดีกว่า บางทีในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์มากเวลาเราทำออกไปทำงาน
การต่อยอดของคือเราต่อยอดการสร้างคนสู่สังคมหรืออุตสาหกรรมคือเป็นคนที่มีประสิทธิภาพดีกว่า
อืม ค่ะ
คือสามารถทนต่องานทนต่อสภาวะกดดันแล้วก็สามารถมีไอเดียแนวคิดแปลกใหม่ผมว่าตรงนี้สำคัญกว่า
หลังจากที่เราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็เวลาต่างๆในการอยู่ในชุมนุมเนี่ยค่ะคิดว่าชีวิตวัยรุ่นของเรานี่แตกต่างจากคนอื่นไหมหรือว่าเราสูญเสียโอกาสอะไรไปไหมคะ
ถ้าถามว่าแตกต่างไหมผมคงคิดว่าไม่แตกต่างนะแต่ถ้าถ้าถามว่าเรื่องโอกาสเนี่ยผมต้องต้องถามพี่ว่าโอกาสของเราเนี่ยคืออะไร ถ้ามองว่าโอกาสของพวกผมคือการเที่ยวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมสูญเสีย
อืม
แต่พวกผมไม่ได้มองว่าการเที่ยวเป็นโอกาสหรือเป็น
อืม
สิ่งที่เราจะเกณฑ์อะไรได้รับอะไรมาในชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเรามองว่าไอ้สิ่งที่เราคุยกันเรื่องหุ่นหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยอันนี้คือโอกาสของเรา
อืม
ถ้าถามว่าพวกผมเที่ยวไหมพวกผมก็เที่ยวเผลอๆอาจจะเที่ยวหนักกว่าหลายๆคนด้วยซ้ำครับแต่ว่าเรามีเรามีงานที่เราทำเป็นหลัก
ค่ะ
เรามองว่าสิ่งที่เราทำต่างหากที่คือโอกาส เราไม่ได้มองว่าการเที่ยวนั้นคือโอกาส
ค่ะ อืม แสดงว่าเราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปนั่นแหละ ก็คือ
เหมือนนะ
ฟังเพลงเล่นดนตรีเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารักแล้วก็เป็นรสนิยมของเราก็คือการทำหุ่นยนต์ใช่
ใช่ครับ
ก็คืออย่างไอเวลาที่โอกาสที่บอกว่าเป็นเรื่องเที่ยวเราก็ลดลด
ไหมคะ
อ่า
เราไม่ได้ไป fix เวลาว่าเราจะต้องเที่ยวให้เต็มที่
อ่า
คือเราก็เที่ยวได้ก็เราไม่ได้บังคับว่าคุณห้ามเที่ยว
ค่ะ
ผมสามารถคุยเรื่องเดียวกับคนที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวได้ทุกเรื่อง
อ่าประมาณ
อืม
แต่พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะคุยเรื่องที่ผมคุยกันเลย
นั้น
ค่ะ
เขาไม่รู้เรื่องแน่นอน
อืม
ผมว่าผมมีโอกาสมากกว่า
ค่ะ คนที่กำลังจะจบออกจากรั้วมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย ควรจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง โดยเฉพาะยิ่งคนที่มีประสบการณ์หรือว่ามีการทำงานในชุมนุมอย่างเราแล้วเนี่ย
จริงๆผมต้องบอกถึงตั้งแต่เด็กที่เข้ามาเรียนในมหาลัยเลยคือผมว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเลือกเรียนในสิ่งที่เราไม่รู้แหละว่าตอนมปลายเราคิดยังไงแต่ว่าสิ่งที่เราเรียนมันจะใช่อยู่หรือไม่ใช่ก็ตามเนี่ยผมอยากให้มองหาสิ่งที่ใช่ในในตอนที่เรียนมันจะส่งผลกับการที่เราจบไปแล้วทำอะไรแล้วก็ให้มองกิจกรรมเนี่ยที่เราทำมาหรือเราทำในระหว่างเรียนเนี่ยให้เราใส่ใจกับมันจริงๆจังๆมันอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตจบไปเนี่ยเราจะได้เราจะได้มีความพร้อมในการทำงานบางครั้งเนี่ยนักศึกษาเนี่ยเรียนเพียงอย่างเดียวแล้วก็หมดเวลาก็กลับบ้านไปเที่ยวเล่นเนี่ย
ค่ะ อืม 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 ค่ะ ค่ะ
จบไปก็ไม่สามารถทำงานในสายงานคือทำงานในสายงานตัวเองได้แต่ต้องเสียเวลาในการเทรนหรือฝึก
อืม
หรือศึกษาอะไรเพิ่มเติมอีกสักระยะหนึ่งแต่ถ้าถ้าเราสามารถลดช่วงเวลาเนี้ยมาให้อยู่ในสี่ปีที่เราเรียนได้เนี่ยมันจะมันจะมีประโยชน์กว่า
ค่ะค่ะ
ผมว่ามันจะได้เปรียบในในช่วงช่วงหลัง
อืม
ซึ่งมันเราไม่เสียอะไรเลยถ้าเราแบ่งเวลาเป็นเราสามารถทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันได้โดยไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนว่ะเฮ้ยเราจะไม่ได้เที่ยวเล่นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เห็นทุกคนนี่ชอบหุ่นยนต์เหมือนกัน อนาคตหรือว่าความฝันในอาชีพของเรานี่คาดหวังไหมคะว่าเราก็คืออยากทำงานในสายนี้แหละ อย่างของของอา
ก็ถ้าจริงๆแล้วก็ในตัวผมเองไม่ได้เรียนด้านหุ่นยนต์
ค่ะ
แต่ผมเรียนในเรื่องของด้านวัสดุหรือกระบวนการผลิต
อืม
ก็คือเป็นวิศวะด้านหนึ่งคืออยากทำไหมอยากทำเพราะว่าจริงๆหุ่นยนต์เราใช้คำว่า automation นะเพราะว่าจริงๆในงานสมัยใหม่คำว่าหุ่นยนต์คือหน้าตาไม่ใช่หุ่นยนต์แต่
ค่ะ
เป็นระบบอัตโนมัติมากกว่า
เป็นระบบอัตโนมัติแทน
อืม
บางคนถ้าเราพูดถึงหุ่นยนต์เราจะเข้าใจว่าต้องเป็นตัวมีแขนมี
เป็นเหมือนคน
อ่า
ขาเหมือนคนรูปร่างมีเนื้อแต่จริงๆไม่ใช่ฮะ
ค่ะ อืม
คือจริงๆรถยนต์คันหนึ่งก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์เราสามารถควบคุมมันได้
อืม ค่ะ
แต่แต่บางที คือทุกคนในในด้านหุ่นยนต์จะมี skill ทางด้านเกี่ยวกับ automation
ค่ะ
คือถ้าผมในตัวผมเองผมก็อยากทำ
อืม
ก็เพราะว่าอย่างอย่างสมัยใหม่คือเราอาจจะเห็นว่า เครื่องเครื่องเครื่องจักรที่สามารถทำเองอัตโนมัติคืออันนั้นนะคือหุ่นยนต์ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของเครื่องสี่เหลี่ยมๆหรือยังไงอันนั้นก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์เพราะว่าทุกอย่างทำหน้าที่แทนมนุษย์จากแต่ก่อน
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
คือผมว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าในประเทศไทยถือว่ายังขาดแคลนเพราะว่าเรายังต้องซื้อ ที่เป็น made in China
<laughs> ยังต้องนำเข้าใช่ไหมคะ
ก็คือจริงๆแล้วถ้าเราสร้างหุ่นหรือเป็นตัวระบบได้มันก็คือ made in Thailand นะฮะ
อืม
ก็ภูมิใจฮะถ้าถ้าทำได้นะฮะ
ค่ะ ละคนนะคะ สุดท้ายแล้วการที่เราผ่านมาได้ถึงจุดเนี้ย ผ่านอุปสรรคต่างๆนานา ผ่านการแข่งขันมาหลายๆครั้งอะไรเงี้ย จนมาถึงทุกวันเนี้ย สิ่งที่พวกเราผ่านมาได้เนี่ย คิดว่าเกิดจากอะไร
อย่างแรกผมฮะ ความตั้งใจมันจะยากหรือจะง่ายไงแต่ผม ทุ่มเท และตั้งใจอ่ะผมว่าสำเร็จซึ่งผมทำมา ทุกครั้งผมก็ใช้ความตั้งใจเป็นหลักไว้ก่อนสุดท้ายมันก็ประสบความสำเร็จทุกอย่าง
ค่ะ
ประสบความสำเร็จในที่นี้มันอาจจะไม่สมบูรณ์แต่ความสำเร็จที่ผมตั้งเป้าไว้อะฮะ มันตรงตามเป้าหมายที่ผมหวังผมว่าอันนั้นคือสิ่งที่ผม
ค่ะ
สำเร็จแล้ว
สำหรับผมก็คือผมเชื่อใน ความพยายาม มากกว่าอย่างอื่น ผมเชื่อว่าการการที่เราไม่หยุดเดินเนี่ยทำให้เราไปข้างหน้า
ค่ะ
การที่เราไม่ท้อเนี่ย แล้วก็เราต้อง อ้างอิงกับ ความเข้าใจในความเป็นตัวเราด้วย ความพยายามผมว่ามัน มันต้องเข้าใจตัวเราด้วยว่าเรามีความสามารถในระดับนี้ เรามีขีดจำกัดแค่นี้ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นให้ ให้เยอะ ไม่มองทั้งคนที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าเราครับ คือมองแต่ว่าตัวเองว่าไอสิ่งที่เราทำได้มีอะไรบ้าง และพยายามทำให้มัน เท่าสุด limit ของตัวเราเนี่ยครับผมว่าอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราก้าวไปเรื่อยๆ ถ้าเรามองคนที่เก่งกว่าเราอาจจะท้ออ่ะแต่ถ้าเรามองคนที่ด้อยกว่าเราอาจจะเหลิงก็ได้
อืม
ความพยายามมันต้อง base กับความเป็นตัวของตัวเองด้วย และสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งความตั้งใจกับความพยายามนี่คือแน่นอนแหละไม่ใช่แค่คนเดียวที่จะทำได้ใช่ไหมคะก็ต้องเป็นเหมือนทุกคนในทีมก็ต้องมีความตั้งใจเหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่
มีความพยายามเหมือนกันที่จะไปด้วยกันถูกไหมคะ ค่ะ และนี่ก็คือน้องๆจากชุมนุม ไอ Love นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าที่นี่นะคะไม่ได้สอนเพียงแค่การสร้างหุ่นยนต์เท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังสอนในเรื่องของการใช้ประสบการณ์ชีวิตและการอยู่ร่วมกันนะคะ จนทำให้พวกเขานั้นช่วยกันแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตค่ะ ทีม I Love Furious ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะ จากทีม I Love Furious มากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะโนและน้องๆต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs>
ความสะดวกต่างๆก็จะเป็นในส่วนของลิฟต์
อ่าครับ ลิฟต์สำหรับคนที่ใช้รถเข็นวีลแชร์นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีห้องน้ำ
อ่าเว้ยนี้สำคัญนี้สำคัญ
ห้องน้ำจริง